รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดสิงห์บุรีเปิดศูนย์ลดอุบัติเหตุปีใหม่ ที่ลานอเนกประสงค์อาคารลสหนึ่งสามศูนย์หรืออาคารศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดสิงห์บุรีนายสุเมธธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้น เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเป็นการเตรียมความพร้อมหน่วยงานองค์กรเครือข่ายในการดำเนินงาน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้คณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติได้กำหนดบูรณาการแผน การทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในธีมขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ในงานมีการแสดงนิทรรศการเครื่องมือ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภาค หก จังหวัดชัยนาท เครื่องมือช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากมูลนิธิกู้ภัยจังหวัดสิงห์บุรีและมูลนิธิปอเต็กตึงจังหวัดสิงห์บุรี โดยในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้อ่านสารของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรที่แสดงถึงความห่วงใยประชาชนในการขับขี่โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลอื่นๆที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ก่อนจะทำการปล่อยขบวนรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุประกอบด้วยรถเจ้าหน้าที่ตำรวจรถพยาบาลรถของมูลนิธิกู้ภัยวิ่งไปตามชุมชนและหมู่บ้านในจังหวัดสิงห์บุรี